สิ่งที่พวกเราต้องการคือความเสียใจทั้งเจ็ด พวกเรายังคงจดจำเรื่องของเจริโคได้ อนุมัติการเชื่อมต่อ และขอต้อนรับเซนเซทุกท่านเข้าสู่กล่องแห่งซิสเต็ม เริ่มด้วยบทพูดที่สำนึกผิดโดยผู้หญิงสักคนหนึ่ง
私のミスでした。私の選択、
ด้วยว่าการตัดสินใจของเธอนั้น
そしてそれによって招かれたこの全ての状況。
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะตัวเธอเอง ก่อนที่ภาพจะตัดไปที่ผลลัพธ์ในสิ่งที่เธอทำนั่นก็คือชิโรโกะเอ่อสักร่างหนึ่งนะครับที่ยิงกล่องแห่งซิสเต็ม
結局、
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือนี่เป็นผลลัพธ์ถึงได้ตระหนักรู้ว่าได้สูญเสียคุณไปเรียบร้อย
この結果にたどり着いて初めて、あなたの方が正しかったことを悟るだなんて。今更ずうずうしいです。
ส่วนนี้จะเป็นเรื่องที่น่าอายใจของเธอแต่ยังไงซะเธอต้องการตัวของคุณ
お願いします。先生。
ต้องการตัวคุณจริงๆ
きっと私の話は忘れてしまうでしょうが、
แม้ว่าตัวของเธอเองจะถูกลืมเลือนแต่คงไม่เป็นไรหรอกนะเรื่องนี้นะ
それでも構いません。何も思い出せなくても、
ถึงแม้จะจำอะไรไม่ได้ แต่ในสถานการณ์เดียวกันที่ต้องเผชิญแบบนี้
おそらくあなたは
คุณก็ต้องเลือกแบบเดียวกับเธอนั่นแหละ
同じ状況で同じ選択をされるでしょうから。
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญจึงไม่ใช่ประสบการณ์แต่เป็นการตัดสินใจเลือกต่างหากล่ะ
ですから、大事なのは経験ではなく、選択。
การเลือกที่มีแต่คุณเท่านั้นที่จะทำได้
あなたにしかできない選択の数です。
เพราะว่าคุณนั่นแหละจะเป็นตัวดำเนินในเรื่องไงล่ะ
責任を負う者に
ครั้งหนึ่งที่คุณเคยพูดว่าจะมีใครสักคนที่จะมารับผิดชอบใช่ไหมล่ะ
話したことがありましたね。あの時の私にはわかりませんでしたが、
ตอนนั้นเธอไม่รู้อะไรหรอกมันหมายถึงอะไรนะ แต่ตอนนี้เธอได้เข้าใจมันเรียบร้อยแล้วล่ะ
今なら理解できます。大人としての
ผู้ใหญ่หน้าที่ ความรับผิดชอบ
責任と義務、
และการตัดสินใจทางเลือกของคุณ
そしてその延長線上にあったあなたの選択。
รวมไปถึงความหมายของสิ่งนั้นด้วย
それが意味する心がですから、
คุณครู อืม
私が信じられる大人である
ผู้ใหญ่ที่เธอไว้ใจก็มีแค่คุณเท่านั้นแหละนะ
あなたになら、このねじれた歪んだ先の終着点とは
เราสามารถหาผลลัพธ์แบบอื่นทางเลือกที่เชื่อมต่อกับที่นั่นได้อีกครั้งหนึ่ง
また別の結果を。
แต่ต้องไม่ใช่ในจุดสิ้นสุดของปลายทางที่แสนจะบิดเบี้ยวนี่
そこへつながる選択肢はきっと見つかるはずです。
だから先生、
เพราะฉะนั้น
どうか。
ได้โปรดเถอะคุณครูทั้งหลาย ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ไปโลดแล่นในที่ที่หนึ่งที่เรียกว่าคิวทอสเนี่ยล่ะ สิ่งที่เราเพิ่งเจอไปในตอนต้นเรื่องนั่นเป็นแค่ความฝัน ทำไมล่ะเหรอ
先生、
ก็เพราะว่ามีคนปลุกคุณยังไงล่ะ
起きてください。先生。
เมื่อคุณลืมตาตื่นคุณจะเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง อ่ะผู้หญิงแหละคงไม่ใช่เด็กอยู่แล้วนะนะ ซึ่งก็จ้องหน้ากันสักพักก่อนที่จะบอกว่า
少々待っていてくださいと言いましたのに、
เธอแค่ต้องการให้เรารอแป๊บเดียว
お疲れだったみたいですね。
คุณคงเหนื่อยใช่ไหมล่ะ หลับปุ๋ยซะไม่กล้าปลุกนะ
なかなか起きない。
ดูเหมือนว่าคุณจะฝันหวานมากเลยล่ะ
夢でも見られていたようですね。
รีบตื่นแล้วฟังในสิ่งที่เธอจะบอกจะดีกว่านะ
ちゃんと目を覚まして、私は
ส่วนนี้คือนานากามิลิน
七神凛。
สมาชิกบริหารองค์การนักเรียนของเมืองแห่งการศึกษาหรือคิโบทอส
学園都市キボトスの連邦生徒会所属トスへようこそ。
และก็ขอยินดีรับเข้าสู่คิโบทอส
先生。
คิโบทอสคืออะไรน่ะเหรอ
キボトスは
คิโบทอสคือเมืองแห่งการศึกษาขนาดใหญ่ที่มีโรงเรียนอยู่หลายพันแห่ง
数千の学園が集まってできた
และเป็นที่ที่คุณจะต้องมาทำงานในอนาคต
巨大な学園都市です。きっと
และคิโบทอสเนี่ยก็มีความแตกต่างจากที่ที่คุณเคยอยู่มาเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้น
先生がいらっしゃったところとはいろいろなことが違っていて、
มันจะลำบากสักนิดหน่อยถ้าคุณอยู่ในช่วงนี้แรกๆแต่เดี๋ยวคุณก็จะชินไปเองนั่นแหละ
最初は慣れるのに苦労するかもしれません。なら
แต่ถ้าเป็นคุณแล้วก็เธอก็จะไม่ห่วงเรื่องนั้นแน่ๆแล้ว
それほど心配しなくてもいいでしょう。
ทำไมอ่ะ
あの連邦生徒会長、
ก็เพราะคุณเป็นผู้ที่ถูกประธานองค์การนักเรียนเลือกมายังไงเล่า
お選びになった方で、それは後でゆっくり説明することにしよう。
ส่วนเรื่องที่เหลือแล้วก็เธอจะค่อยอธิบายให้ฟังระหว่างขาลงลิฟต์กันแล้วกันนะ ก่อนที่เราจะมาอยู่กันที่ห้องรับรอง
ちょっと待って。
ซึ่งตอนนี้ก็มีเสียงเอะอะวุ่นวาย
大光
ซึ่งยูกามาที่นี่ด้วยเหตุผลว่าช่วยเรียกประธานองค์การนักเรียนมาให้เธอหน่อย
見つけた。待ってたわよ。連邦生徒会。
ก่อนที่จะสงสัยว่าผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างๆนั้นมันใครกันน่ะ
隣の大人の方は？
แต่บทของคุณยังไม่ถูกส่งต่อในตอนนี้
首席行政
เพราะว่ายังมีนักเรียนอีกหลายคนนั้นมารอหัวหน้าฝ่ายบริหารเนี่ยล่ะ
お待ちしておりました。連邦生徒会長に会いに来ました。
และทุกคนก็มาด้วยเหตุผลเดียวกันก็คือ
風紀委員長が今の状況について。学園都市に起きている混乱の責任を問うために。
มาพบประธานองค์การนักเรียน ซึ่งลินก็จะบอกว่าทุกคนมาเพื่อถามหาความรับผิดชอบต่อเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองการศึกษาใช่ไหม ยูกาเลยบอกว่าอ้าวรู้แล้วไม่จัดการมันดีๆเหรอ
そこまで分かってるなら何とかしなさいよ。連邦生徒会なんでしょ。
เป็นถึงองค์การนักเรียนกันไม่ใช่เหรอฮะฮะแก้ปัญหาแค่นี้แก้ไม่ได้ใช่ไหม
数千もの学園自治区が
รู้แล้วไหม ตอนนี้ทุกโรงเรียนหลายพันแห่งที่ปกครองตัวเองต้องอยู่ในความวุ่นวายนะ
混乱に陥ってるのよ。この前なんて
ไม่กี่วันก่อนโรงไฟฟ้าพลังลมของโรงเรียนเธอก็ถูกปิด
うちの学校の風力発電所が正規停学中の生徒たちについて
ซึ่งนั่นยังไม่พอเซนิสึยังบอกว่ายังมีรายงานจากสำนักควบคุมว่ามีเด็กแหกคุกน่ะ
一部が脱出したという情報もありました。
เอ่อก็เธอบอกหนีออกมาเนาะ
スケバンのような不良たちが
ส่วนซูชิมิเหรอ
登校中のうちの生徒たちを襲う頻度も
เอาเหอะพวกยังกี้ก็มาจู่โจมนักเรียนของเราระหว่างทางไปโรงเรียนมากขึ้น
最近急激に高くなりました。
รู้สึกว่าไม่มีความปลอดภัยเหลือแล้วสินะ
治安の
ก่อนที่จะมีคนสาธยายปัญหาในคิวทอสในตอนนี้ลินก็เลยบอกความจริงไปว่าตอนนี้ประธานองค์การนักเรียนไม่อยู่หรือให้ว่ากันซื่อๆก็คือเธอหายไปน่ะ
連邦生徒会長は今席におりません。正直に言いますと、言うと
สรุปกันง่ายๆเลยก็คือผู้จัดการสูงสุดของไซทัมทาวเวอร์นั้นคามุยไปแล้วนั่นทำให้อำนาจการควบคุมขององค์การนักเรียนมันก็หายไปด้วย
サンクトゥムタワーの最終管理者がいなくなったため、今の連邦生徒会は行政制御権を失った状態です。
เข้าใจตรงกันนะ และตอนนี้ทางเรากำลังหาวิธีหลีกเลี่ยงการยืนยันแต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เจอวิธีเท่าไหร่อะเนาะ
認証を迂回できる方法を探していました。それでは
แต่ฮาซึมิก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นก่อนหน้านี้นั่นก็หมายความว่าตอนนี้มีวิธีแล้วใช่ไหมคุณหัวหน้าฝ่ายบริหาร
今は方法があるということですか、首席行政官。はい。
ซึ่งลีก็บอกว่า
この先生こそが
ถั่วต้วม คุณครูคนนี้จะเป็นคนที่ช่วยในการแก้ปัญหาให้ทุกคนเอง
フィクサーになってくれるはずです。
หลังจากเวิร์กก็เป็นหมู่คณะก็ทักทายทุกคนได้อย่างดีๆนะ
先生、
ซึ่งยูกะก็บอกว่าเธอมาจากโรงเรียนวิทย์มิเลเนียมนะ
私はミレニアムサイエンススクールの。
เอ่อ เอาเป็นว่านะ
いや、
ไม่ต้องจำเป็นต้องแนะนำตัวกันขนาดนั้นหรอกว่าไหม
挨拶なんて今はどうでもよくて。
そのうるさいことは気にしなくていいです。
ด้วยความที่ลินน้ำมันเคี่ยวก็เลยแซวไปว่าอย่าไปสนใจผู้หญิงที่ชอบเออาคนนั้นไปเลยไปเราไปคุยเรื่องอื่นกันดีกว่า
続けますと。
誰がうるさいって？
ในเมื่อมาถึงขนาดนี้ยูกะก็เลยยอมแนะนำตัวว่าเธอคือไฮยาเซยูกะ
私は早瀬優香。覚えておいてください、
เอ่อ เธอบอกให้คุณจำเธอไว้
先生。
ซึ่งก็ควรจะจำเธอไว้เพราะเธอมีบทใน volume สองอะเนาะ
先生はもともと
ซึ่งเดิมทีประธานนักเรียนเนี่ยให้เซนเซมาที่นี่ในฐานะคุณครูที่ปรึกษาของชมรมชมรมหนึ่ง
連邦生徒会長が立ち上げたある部活の担当顧問として
ซึ่งมันคือชมรมสอบสวนที่มี codename ว่าชาเล่
単なる部活ではなく、
นี่ไม่ใช่ชมรมธรรมดาแต่เป็นองค์กรที่มีกฎเคร่งครัดด้วยความเป็นชมรมของสหพันธ์นักเรียนจากโรงเรียนในคิวาทอสสามารถเข้าโดยไม่มีข้อจำกัด
一種の超法規的機関。連邦組織のため、キボトスに存の自治区で
และยังสามารถทำกิจกรรมต่อสู้ในเขตปกครองของตัวเองในแต่ละโรงเรียนได้โดยไม่มีข้อจำกัด
制約なしに選挙活動を行うことが可能です。
แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่เธอไม่เข้าใจ
なぜこれだけの権限を
นั่นก็คือไม่รู้ว่าทำไมประธานองค์การนักเรียนถึงได้สร้างชมรมที่มีสิทธิ์มากมายขนาดนี้ขึ้นมาล่ะ
連邦生徒会長が作ったのか部室は
ห้องชมรมชาเล่น่ะอยู่ห่างจากที่นี่ไปตั้งสามสิบกิโลเมตร
ここから約さんじゅっキロ離れた外郭地区にあります。
ตอนนี้ที่นั่นก็เป็นอาคารว่างเปล่า แต่ประธานองค์การนักเรียนได้เอาของบางสิ่งบางอย่างไปไว้ชั้นใต้ดินที่นั่นแล้ว
今はほとんど何もない建物ですが、連邦生徒会長の命令、
และดินเองก็ต้องพาเซนเซไปที่นั่น
そこにお連れしなければなりません。
ไปทัวร์น่ะ
モモカ、
ก่อนที่ลินนั้นจะติดต่อโมโมกะ
シャーレの部室に直行するヘリが必要なんだけど。
ว่าเธอต้องการเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งไปที่ห้องชมรมชาเล่ ส่วนโมโมกะบอกว่า อ๋อ ไอ้นอกเขตตรงนั้นใช่ปะเฮ้ย ตรงนั้นมันวุ่นวายมันใช่เหรอฮะ ก็เพราะว่าตอนนี้มีนักเรียนที่โดนพักการเรียนเนี่ยแห่ออกมาแล้วก็ก่อความวุ่นวายหมดแล้วที่นั่นมันกลายเป็นสนามรบไปแล้วนะ ให้ตายเถอะ ดูเหมือนว่าพวกนั้นมันต้องการยึดอาคารชาเล่ที่เป็นขององค์การนักเรียนเลยนะ ไม่รู้มีอะไรสำคัญนั้นหรือเปล่าเนาะ และอีกอย่างตอนนี้เมืองมันก็วุ่นวายมากพอแล้วจะทำอะไรตอนนี้ก็คงไม่เป็นที่จับตามอง อ้อ อีกอย่างหนึ่งอาหารที่เธอสั่งมาส่งแล้วล่ะ ไว้คุยกันใหม่นะจ๊ะ บุย ในเมื่อที่ที่เราจะไปนั้นเกิดสงคราม และในตอนนี้ก็มีเด็กที่ติดอาวุธมาอยู่ตรงนี้รวมกัน ลินก็ปิ๊งไอเดียได้ว่า ตอนนี้ตัวแทนของโรงเรียนต่างๆ ที่น่าเคารพและมีเวลาว่างมารวมตัวกันตรงนี้พอดี แม่อุ่นใจซะจริงๆ ซึ่งแผนของลินก็คือพาเด็กๆพวกนี้มายิงฝ่าเพื่อไปอาคารชาเล่
私たちが不良たちと戦わなきゃいけないの。
ซึ่งยูกะก็ยังโวยวายอยู่อีกว่าทำไมพวกเราต้องมาสู้กับพวกนักเลงที่มันอยู่แถวนี้แหละฮะทำไมต้องมาเนี่ยสิ่งที่เหลือบอกว่า
サンクトゥムタワーの制御権を取り戻すために
โอ้ยก็เพราะเราต้องชิงห้องชมรมกลับมาไงจะได้อำนาจของแซงทัมทาวเวอร์กลับคืนมา
あの部室の奪還が必要でした。
คิดสิว่ายูกะคิดหน่อย
それは聞いたけど、
ซึ่งยูกะก็ตอบกลับว่าเออเรื่องนั้นรู้แล้ว
私
แต่เธอเป็นนักเรียนที่ควรได้รับการปฏิบัติอย่าง
これでもうちの学校では生徒会に所属してて
ด
それなりの扱いなんだけど。
ี ในโรงเรียนของตัวเธอ แล้วทำไมต้องมาอยู่ที่นี่
で私が
ผมรู้คนอ่านก็หมั่นไส้ ผมก็หมั่นไส้ตัวเกมเลยทำการให้น้องโดนยิงซะ
い、いったー、痛いってば。
今は先生が必要なので、
เอาว่าตอนนี้สิ่งที่คุณต้องปกป้องที่สุดนั่นก็คือตัวเซนเซเอง
その点に気をつけましょう。
ยังไงก็ช่างว่าไอการชิงอาคารกลับมาเนี่ยถึงจะเป็นเรื่องหลักก็จริงแต่ยังไงซะความสำคัญที่สุดก็คือตัวเซนเซเอง
先生を守ることが最優先。あの建物の奪還はその次です。
あすみさんの言う通りです。
สาเหตุก็คือตัวเซนเซเองไม่ได้มาจากคิวทอสซะหน่อย
先生はキボトスではないところは違って、
นั่นก็หมายความว่ากระสุนนัดเดียว
弾丸一つでも命の危機にさらされる可能性があります。
อาจจะเสี่ยงถึงตายได้ อย่าลืมสิ่งนี้เป็นเด็ดขาดด้วยล่ะ
その
ในเมื่อตัวคุณเองนั้นบู๊ไม่ได้ก็นะ ก็คงต้องสั่งการอย่างเดียวแหละเนาะ
先生の指揮のおかげで
และการสั่งการของคุณนั้นก็ทำนักเรียนนั้นถูกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะ
普段はずっと戦いやすかったです。
เชื่อผมสิถูกใจทุกคนเลยล่ะ หลังจากเดินทางกันมาสักพัก ซึ่งอาคารของชาเล่ก็อยู่ข้างหน้านั้นแล้ว ก่อนที่ลินจะโทรมาบอกพวกคุณว่าเราได้ข้อมูลของตัวบอสแล้วล่ะ ซึ่งตัวปัญหานั่นก็คือวาคาโมะหลังจากถูกพักการเรียนในสหพันธ์ฮิคาโยเนี่ย เธอก็ได้ไปอยู่ในสำนักการควบคุมแล้วก็แหกออกมา วาคาโมะมีประวัติอาชญากรรมที่คล้ายกันหลายครั้งมาก เพราะฉะนั้นก็ระวังตัวแล้วกันเนาะ ซึ่งเหตุผลที่วาคาโมะมาที่นี่นั่นก็คือ เธอไม่รู้หรอกมีอะไรอยู่ในอาคารชาเล่ แต่ถ้าองค์การนักเรียนบอกว่ามันเป็นของสำคัญ ถ้าเธอไม่ทำลายก็คงต้านมันไม่ไหวหรอกเนาะ เมื่อเดินทางมาสักพัก ทั้งสองฝ่ายก็ได้มาเจอกัน ซึ่งวาคาโมะก็ทักทายไปเลยว่า ลูกหมาขององค์การนักเรียนโผล่มาแล้วสินะ น่ารักเหมือนกันนะเรา มันก็หมานี่ หมาด่าหมา เออ ดีจริงๆ เมื่อไล่ skill ใส่ตัวน้องไปสักหนึ่งชุด ก็น้องก็จะหนีไปแล้วนะฮะ ก็ที่เหลือฝากด้วยละกัน ส่วนยูกะก็ยังโวยต่อไปอีกว่า เฮ้ยไอวาคาโมะมันจะหนีไปแล้วมันก็ตามไปเร็วๆ ก่อนที่จะบอกว่าช้าก่อนนี่หนู อย่าเปลี่ยนเป้าหมาย สิ่งที่เราต้องทำคือชิงอาคารชาเล่กลับมา และเรื่องนี้ก็ผ่านไปด้วยอย่างเรียบง่ายและสะดวกสบายมาก เราสามารถชิงชมรมชาเล่กลับมาได้แล้ว ซึ่งลินก็จะไปอยู่ที่นั่นเจอกันที่ชั้นใต้ดินนะเนาะ แต่ประเด็นคือมันมีหมาอยู่ชั้นใต้ดินอยู่ตัวหนึ่งนะสิ ซึ่งด้วยความดวงดีดวงดีของเซนเซเนี่ยก็เดินไปเจอวาคาโมะโดยโดยบังเอิญผมผมหมายถึงบังเอิญบังเอิญอะซึ่งภัยสังคมจะทำอะไรฮะ เจอเด็กที่ต้องสงสัยทำไง ทักทายอย่างยินดี ดีจริงๆ ซึ่งน่าเหลือเชื่อมากว่าการทักทายเด็กอย่างยินดีนั้น จะทำให้อาชญากรตัวเป้งนั้น ต้องขอโทษแล้วกลับไป เป็นใครไม่งง เซนเซยังงง คนอ่านก็งง คนพูดยังงงนะครับ งงไปหมดแล้ว ก่อนที่ลินนั้นจะเดินลงมาที่ชั้นใต้ดินเหมือนที่เธอนัดไว้นั่นแหละ ก่อนที่ลินจะถามว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือเปล่า ซึ่งเซนเซก็จะตอบไปว่า อ๋อ ไม่มี ไม่มีอะไรหรอก ซึ่งลินก็บอกว่าแล้วไป ที่นี่ก็มีของประธานองค์การนักเรียนที่ฝากไว้ให้อะเนาะ ซึ่งนั่นก็คือ iPad Gen เท่าไหร่ไม่รู้ผมล้อเล่นครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่าแท็บเล็ตเซนเซเรียกงั้นนะ ซึ่งลินก็บอกว่า อืม นี่เป็นของที่ประธานองค์การนักเรียนทิ้งไว้กับเซนเซ มันเรียกว่ากล่องแห่งซิติม ไม่ใช่กล่องแห่งไอติม อะไรเนี่ย ซึ่งเซนเซนั้นเหมือนได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย แถมลินบอกว่ามันจะดูเหมือนแท็บเล็ตธรรมดา แต่แท้จริงแล้วมันเป็นเครื่องอะไรไม่รู้ที่เราไม่รู้มันคืออะไร ไม่รู้ทั้งบริษัทผู้ผลิต ไม่รู้แม้แต่ระบบปฏิบัติการโครงสร้าง หรือแม้วิธีการเปิดใช้งานก็ไม่รู้ แต่ตัวประธานองค์การนักเรียนเนี่ยยังบอกไว้ว่าไอ้กล่องแห่งซิติมเนี่ย เซนเซจะสามารถฟื้นฟูอำนาจของแซงทัมทาวเวอร์ได้ ก็ในเมื่อไม่รู้จะทำอะไรก็นะ เปิดมันซะ เมื่อคุณเปิดแท็บเล็ต คุณได้พบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังนอนอยู่บนโต๊ะนักเรียนในห้องเรียนที่คุณนั้นไม่รู้จัก สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปก็คือปลุกน้อง ส่วนนี้คือน้องอโลนา
システムの箱に常駐しているシステム管理者であり、
เป็นผู้ดูแลระบบของระบบปฏิบัติการหลักที่อยู่ในกล่องแห่งซิติมและก็ต่อไปก็จะเป็นเลขาที่คอยช่วยเหลือคุณ
メインオーエス、そしてこれから先生をアシストする。
ซึ่งอย่างแรกที่เธอจะทำกับคุณก็คือเอานิ้วของคุณนั้นมาแตะที่นิ้วของเธอ
さあ、この私の指に先生の指を当ててください。
まるで指切りして約束するみたいでしょ。
เมื่อหลังจากการทำอย่างนั้นอาโรน่าจะคิดว่าเหมือนเราทำสัญญาอะไรสักอย่าง ส่วนเซนเซจะบอกกับน้องไปว่าเหมือนฉากหนึ่งในหนังมนุษย์ต่างดาวที่ชื่อว่าเรื่อง
はい。宇宙の色は無音シグネチャーですって。
อีทีไปหาดูนะครับ หนังโคตรเก่าเลย
画面に残った指紋を目視で確認するのですが、
ถ้ามีรอยนิ้วมืออยู่บนหน้าจอเธอก็สามารถตรวจสอบด้วยตาอย่างละเอียดใช้เวลาไม่นานหรอกตาเธอดีกว่าที่ทุกคนเห็นด้วยซ้ำล่ะนะ
すぐ終わります。こう見えて目はいいので。
แต่ปัญหาก็คือทำไมไม่ค่อยเห็นเนี่ยเฮ้ย
見えないかも。
ซึ่งน้องออน่าก็เลยจะลุกลวกไปเลยว่าเออแค่นี้คงไม่เป็นไรหรอก
はい、
ก่อนที่จะบอกว่าเช็คเสร็จเรียบร้อย
確認終わりました。
ก่อนที่เซนนั้นจะกลับมาบอกเธอว่าให้เธอเช็คให้ละเอียด
真面目にやってって
เพราะเซนเซนั้นรู้ว่าโรน่าเนี่ยเช็คอย่างลวกๆก็เลยจะให้เช็คใหม่สักรอบ
手抜きしてるみたいですって。は指紋認識ぐらいは自動
แถมยังจี้จะดำน้องว่าอุปกรณ์สมัยนี้มันสแกนลายนิ้วมืออย่างอัตโนมัติแล้วใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งวิด้วย
ですって。え、
แต่อาโรน่าบอกว่าเธอไม่มีฟังก์ชันระดับสูงแบบนั้นซะหน่อย
いちびょうもかからないんですか？なるほど。
หลังจากเล่าเรื่องกันสักพักอาโรน่าก็จะได้ยินเรื่องราวของเซนเซมาอย่างสักพัก
先生の事情は大体わかりました。
โดยที่จะเล่าไปว่า
連邦生徒会長が行方不明になって、
เริ่มที่ประธานองค์การนักเรียนนั้นหายตัวไปทำให้มีการควบคุม
そのせいで
tower ของคิวาทอส
キボトスのタワーを制御する手段がなくなっ
เซนเซก็เลยถามด้วยความสงสัยว่า เอ๊ ข้อมูลของประธานองค์การนักเรียนเนี่ยเป็นใครมาจากไหนรู้จักเธอไหม
多くを知ってはいますが、
ส่วนคำตอบที่ได้มาก็คืออาโรน่าถึงจะมีข้อมูลของคิวาทอสอยู่มากมาย
連邦生徒会長については
แต่ก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับประธานองค์การนักเรียนเลย
ほとんど知りません。
ไม่รู้เป็นใครหายตัวไปยังไงไม่รู้ค่ะ
彼女が何者なのか、どうしてサンクトゥムタワーの問題は
แต่ว่าถ้าเรื่องที่เกิดกับแซงทัมทาวเวอร์แล้วก็เธอจะจัดการให้ได้
私が何とか解決できそうです。
ซึ่งหลังจากนั้นอาโรน่าก็ทำให้แอดมินแซงทัมทาวเวอร์กลับมาใช้งานได้เรียบร้อย
タワーのアドミン権限を取得完了。
และถ้าเซนเซอนุญาตเธอก็จะโอนอำนาจการควบคุมของแซงทัมทาวเวอร์ให้กับองค์การนักเรียน
先生が承認さえしてくだされば、サンクトゥムタワーの制御権を
แต่อาโรน่าก็สงสัยว่าถ้าจะให้อำนาจเกี่ยวกับองค์การนักเรียนเนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่า
大丈夫ですか？連邦生徒会に制御権を渡しても。
ซึ่งตัวเซนเซก็จะตอบไปว่าเรื่องนั้นเขาอนุญาต
サンクトゥムタワーの制御権の確保は
เมื่ออาโรน่าส่งต่อการควบคุมแซงทัมทาวเวอร์ให้กับองค์การนักเรียนดินก็ได้ตรวจสอบแล้วก็เรียบร้อย
確認できました。
ทุกอย่างจบ
これからは
เราสามารถจัดการอำนาจบริหารได้เหมือนตอนที่ประธานองค์การนักเรียนอยู่แล้ว
連邦生徒会長が動かれと同じように行政管理を進められますね。
เรียบร้อย หลังจากการส่งกล่องแห่ง
もう一つあります。
system ให้กับเซนเซนั้นลินก็จะพาคุณนั้นไปทัวร์ชมรมชาเล่กัน
ついてきてください。ここで
นี่คือห้องทำงานของคุณคุณจะถูกเริ่มงานจากที่นี่
先生のお仕事を始めるといいでしょう。
ซึ่งเซนเซก็ถามกลับไปว่า ต่อไปเขาต้องทำอะไรต่อ โดยคำตอบของลินนั้นก็คือชาเล่เป็นองค์กรที่มีอำนาจแต่ไม่มีเป้าหมายว่าจะทำอะไร
権限だけはありますが、目標のない組織なので、特に何かをやらなきゃいけない
เอาง่ายๆก็คือ ไม่มีอำนาจบังคับว่าต้องทำอะไรต่อ
という強制力はどんな学園や地区にも自由に出入りでき、
แต่เซนเซสามารถเข้าถึงโรงเรียนหรือเขตปกครองของตัวเองที่อยู่ในคิวาทอสโดยไม่ต้องขอใบอนุญาตเลยนะ
所属に関係なく
และยังสามารถขอให้นักเรียนมาเป็นเจ้าหน้าที่ของชมรมได้โดยไม่ต้องจำกัดว่านักเรียนคนนั้นจะอยู่ชมรมอะไรปีไหน
先生が希望する生徒たちを部員として加入させることも可能。面白いですよね。
ซึ่งมันฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะถึงจะเรียกว่าเป็นชมรมสืบสวนแต่องค์การองค์การนักเรียนเนี่ยไม่เคยพูดอะไรที่เกี่ยวกับการสืบสวนเลยแม้แต่อย่างเดียวเลยนะ
そうサブとは呼んでいますが、その部分に関しては連邦生徒会
แต่ถ้าจะว่าไปแล้วงานนี้เท่ากับว่าเซนเซสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการ
何でも先生のやりたいことをやっていいということです。生徒会に寄せられてくるあらゆる苦情、
ตอนนี้เรื่องเรียกร้องต่างๆที่ถูกส่งมายังองค์กรนักเรียน ทั้งขอสิ่งสนับสนุนปรับสิ่งแวดล้อม
支援物資の
ขอให้ไปช่วยไปติวนักเรียนที่สอบไม่ผ่านไหนจะเรื่องขอความช่วยเหลือของชมรมอีก
環境改善、落第生への特別授業ですから、
บางทีถ้าชาเล่ไม่มีอะไรจะทำก็มาช่วยเรื่องข้อร้องเรียนอะไรพวกนี้ก็เอาเถอะ
時間が有り余っているシャーレにこの面倒な苦情の数書類は
ตามสบายเลย เพราะตัวเธอเองก็เอาเอกสารร้องเรียนไปวางบนโต๊ะของเซนเซเรียบร้อยแล้วถ้าจะช่วยเหลืออะไรก็ดูเอกสารเอาก็แล้วกันนะ
先生の机の上にたくさん置いておきました。気が向い、
ถึงตัวลินเองจะไม่ได้บังคับเซนเซ
それではごゆっくり。
แต่ก็นะไว้เจอกันใหม่
必要な時には
เธอจะติดต่อมาเท่าที่มีกรณีจำเป็นเท่านั้น
またご連絡いたします。
และลินก็เดินกลับไป ตัดภาพมาที่ข้างหน้าตึกชาเล่ซึ่งเด็กๆก็ได้รู้ข่าวแล้วว่าตอนนี้แซงทัมทาวเวอร์กลับมาเป็นปกติ ส่วนวาคาโมะก็หนีไปที่เขตปกครองของตัวเองเรียบร้อย ก็คงเกมในเร็วๆนี่แหละแต่ก็หมดหน้าที่ของพวกเราแล้วเรียบร้อย หลังจากนี้เซนเซก็จะโดนอ่อยให้ไป หาพวกเธอที่โรงเรียนที่ตนอยู่ อ่าข้าม ส่วนวาคาโมะเหรอ ข้ามเหมือนกันครับไม่มีสาระเท่าไหร่อีกอย่างตัวประกอบนะครับไปเจอกันอีกทีตู้ limited นะครับผมครับไปละเอาละในเรื่องตอนเริ่มต้นมันก็คลี่คลายไปแล้วเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มงานแรกของชมรมสืบสวนการชาเล่อย่างเป็นทางการกันดีกว่า